สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้แอดมินพามาชมอีกหนึ่งเส้นทางรถไฟสายเหนือที่งดงามและเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ครับขบวนที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าสิบเอ็ดกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่กำลังจะทำขบวนวิ่งข้ามสะพานขาวทาชมพูในเขตอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ สะพานขาวแห่งนี้นะครับถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของการเดินทางด้วยรถไฟสายเหนือตัวสะพานถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เพื่อเชื่อมเส้นทางรถไฟช่วงห้างฉัตรถึงลำพูนเดิมทีโครงสร้างทำด้วยเหล็กแต่ต่อมาได้มีการบูรณะและการก่อสร้างใหม่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสีขาวในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทำให้สะพานมีความแข็งแรงและกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยโครงสร้างสีขาวตัดกับทุ่งนาและภูเขาเบื้องหลังจึงทำให้ที่นี่ได้รับฉายาว่า ขัวขาวทาชมพูหรือสะพานขาวแห่งแม่ทาเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวและคนรักรถไฟนิยมแวะมาชมความงดงามและนี่แหละครับเสน่ห์ของการเดินทางด้วยรถไฟสายเหนือที่ไม่ได้มีเพียงการเดินทางแต่ยังพาเราได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์และความงดงามของเส้นทางไปพร้อมๆกันครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดบรรยากาศดีๆในการเดินทางด้วยรถไฟแบบนี้นะครับ